อ่ะเอาอะไรคะไอติมอะไร ไหนไอติมอะไรบ้าง โอ้เอ็มเอาอะไรอ่ะ
คิดไม่ออก
ไหนดูซิดูซิ โอ้
คิดไม่ออกเลย
นี่อะไรมั่ง โอ้น่าทานไปหมดเลย
เอาวันนี้ไม่โซดา
อันไหนคะ ไหนเดี๋ยวมาเปิดซิมาเปิดซิน้องเอ็มเปิดซิ
นี่ค่ะโซดา
อันไหน อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ ไหนดูข้างหน้าสิ
ของญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่นไปมาวันนี้อะ แน่ใจเหรอว่าทัน อืม
แน่ใจ
แน่ใจนะ
แน่นอนแน่ไม่แน่
มาอีกแน่มาอีกแน่ได้จริงเหรอ
ใช่ ค่ะ
มาไม่ทัน
เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่า
อ้าวเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
ว่าเปรี้ยวมันโต
ฮะ
กินดาดิ โอ๊ยมาใหม่หรือเปล่า
เอาไม่ อันไหนอีก
อันมาใหม่
อะไรอีกมาใหม่
มาใหม่
อันไหนอันไหนอ่ะ
แต่ไม่เอา
เอ็มเอาอันไหน นี่อะไรเนี่ยเอ็ม
อะไรคะ ไม่เอาอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ
คือส้ม
ฮะ
คือส้ม
อะไรรสอะไรเนี่ยป้าปวดป้าปวดอีกแล้วเอาอะไรเนี่ยคิดแคท
อ๋อรู้แล้วเอาวันไหน
เอาไหน เร็ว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 เปิดนานไม่ได้นะ
เอาอันนี้
เอ๊ะสตรอเบอรี่นี่หรอ
นี่ได้แล้
เอ๊ะไหนดูสิ
ว
ดูสิ ไปเลยจ่ายตังค์ อึ๊บ จ่ายตังค์จ่ายตังค์
เอาถุงกันเย็นด้วยนะคะ
ไม่ต้องเอาอะไรนะ
ไม่เอาเอาถุงสกัดเย็นด้วย ถุงสกัดเย็น
เอาอะไรนะคะ
เอาถุงสกัดเย็น
ถุงสกัดเย็น <laughs> ถุงอะไร อ๋อถุงสกัดเย็นอย่างเงี้ยเหรอ <laughs>
ถุง
โอเคเร็วพอละบ๊ายบายบ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
ค่ะ
เอาใหม่ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะวันนี้เอจะมาหาไอติมสตรอเบอรี่นะคะ
ไหนคะ
นี่ค่ะ
ดูดีๆสิคะ อุ๊ยอุ๊ยกลับหัวกลับหาง โอ้โอเค
ของเนสเล่
เหรอคะ ว้าว
โอ้เห็นโฆษณาในโทรศัพท์ด้วย
เหรอคะ
เลยซื้อมา อ้าว
อืม
ปะโถเอ้ยแกะผิดด้าน
เอาแกะผิดด้านซะงั้นงั้นทานไม่ได้แล้วสิ
อันได้อยู
อ๋อเหร่อ หล่นนี่อดเลยนะ
ต้องแกะให้
ดึงมาสิคะจับมาสิคะ อ่า
แท่งเล็กอยู่นะเนี่ยแท่งใหญ่อยู่นะ
หม่ำ ใหญ่เท่าหน้าเลยเนี่ย อ๋อ กัดสิคะกัดสิคะกัดสิคะ
นี่
อือกัดสิคะอือเย็นไหมคะ อากาศเร็ว
หน้ามันดี
<laughs> โอเคแค่นี้ อ้าม โอ้อ้าม มั่งดิมั่งดิ
หน่อย
อ๋อ
มาซื้อเอง
โอ้ อืม เพลิน